สบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่คนป้าดุ้ง
เอิ้นว่าลุงลำน้ำกันนะแม่
ป้าดุ้งเอ้ยมาลำหน้าช่วยในเด้อ
เออ เก่งหลายเจ้าเนาะ อืม โอ้ดำนาก็เป็นเว้ย เติมน้ำมันบ่มันนี่คือดำนามันนี่ เติมน้ำมันกับหยัง
น้ำมันกินข้าวแหละ
อืมกินข้าว
บ่ได้กิน
อืมบ่ได้กินโอมครับ โอ้ย อ๋อโห อ้ายก็มาดำนำกันนะบัดนี้ แต่ว่าอีดอก บ่จักมัดอ่ะ
มัดเดียวนี่แหละ
มัดเดียวนี่ เออ อ่าเอาดำดำอืม ช่วยกันนะบ่ โอ้ อืม โอ้ ดำเป็นเนาะ โอ้ดมแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ลูกสาว ดำนาเลย แต่ว่า อ่า งานบักใหญ่ เอากราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน พบพ้อกันมื้อนี้ก็ดำนา สีลมลม เย็นเย็นๆหน่อยหนึง ลมน้ำมาแกล้งไปจักเนาะ สบายดีเด้อ แม่รุ่น
สบายดี
อืม
ได้ นะ
หลายคนอยู่มื้อนี้พี่น้องเนาะสี่คนห้าคน เรียกว่าอีดอก อ๋อเด้อเอาเบิ่งลูกสาวก่อนบัดนี้ แท้อันนี้ โอ้อุ้มมากล้าลำหน้าหนึ่ง โอ้ย อ๋อใส่ส่งกระชันเสียกระชันลำหน้าหนึ่งนี่ อือหือ บายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่คนป้าดุ้ง
เอิ้นว่าลุงลำน้ำกันนะแม่
ป้าดุ้งเอ้ยมาลำหน้าช่วยในเด้อ
เออ เก่งหลายเจ้าเนาะ อืม โอ้ดำนาก็เป็นเว้ย เติมน้ำมันบ่มันนี่คือดำนามันนี่ เติมน้ำมันกับหยัง
น้ำมันกินข้าวแหละ
อืมกินข้าว
บ่ได้กิน
อืมบ่ได้กินโอมครับ โอ้ย อ๋อโห อ้ายก็มาดำนำกันนะบัดนี้ แต่ว่าอีดอก บ่จักมัดอ่ะ
มัดเดียวนี่แหละ
มัดเดียวนี่ เออ อ่าเอาดำดำอืม ช่วยกันนะบ่ โอ้ อืม โอ้ ดำเป็นเนาะ กระเบ้าในกว่าน่ะดำหน้ากะเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะดำไปนี่ไปนั่นเนาะ
ฉันได้เติมน้ำมันได้นี่
อันนะ ทำเติมน้ำมันให้กูนี่เนาะ อ๋อ
วันนี้นะ ลำแล้วได้เติมน้ำมัน
ดำแล้วผู้ อืม
ก็คือบุรำ
เอ้า จับกล้องอยู่เนาะ
ตกกล่อง
อ่า จับกล้อง
มันทันได้แล้วนะ
ให้ไฟว่าดำเนี่ย โอ้เบิดมัดหนึ่งเฉยเนาะ เก่งดีนี่ อืม
ไม่ได้
ไม่เป็นไรโอ้ พอบ่บัดคือเช็ดได้บัดนี่ ดำอีกบ่คือสิพอ หึ สิเอาอีกบ่น่ะ อ่าเก่งแท้เบิดมัดสองมัด เอาดำๆผมเมื่อเอาก้าก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
อยากกินแบบนี้
ฮะ อ๋อมันใหญ่โพดลูกเอ้ย
เช็ดอีไหนวะ
ใหญ่แก้ว ก็ไม่ฮะ ไปพี่น้องเลยเนาะ ไปเมื่ออยู่กับก้าก่อน
น้อย มัดน้อย มัดน้อย
<laughs> มันน้อยบ่ เออแล้วว่าอีหลอกมันนี่
หยิบตีนแม่นี่
เราต้องเก้า
ตามเก้าบ่ เออไป ไปแล้ว หาเลยคุยคุยไปเลย ยังนี่ หึ อะไร
นี่แหละ
แฟบรีดบ่มันนี่ ซึ่งแท้ จัดจัดทีเนี่ยปีเนาะ มันแข็งบ่
นี่แหละลำนะ
ดำนาพี่น้อง หึ
นี่แหละลำนะมันสิดำไว้แท้
อืม เนาะอย่าเสียบจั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 บไปแล้วเนาะ
เจ้าได้จักนะจะถามเพิ่น
เออเลยหน้าท้องหน้าแล้วไปพี่น้องเนาะเอาเผยมือเอากาก่อน มาดำอีก พ้อกันตอนต่อไปเลยพี่น้องเด้อ มืดผ้ามืดฝนสิมาแล้วผม เปิดภาพมามานี่ก็ ดูดน้ำพี่น้องเนาะดูดน้ำมาใส่ตะกร้า โอ้ บรรยากาศตอนแรงๆพี่น้องเนาะพบพ้อกันอีกเทื่อนึง อ๋อ ป้าลูกสาวอาบน้ำบ่นี่สบายดีป่ะลุงก็ลูก หึ
สบายดีป่าลุงพ่อแม่พี่น้องสุดๆจากก้อนป่าดุง
โอ้ดิน้ำมะนาวบ่ อ่า น้ำไหลตาดบ่นี่เนาะ อืมไปไปโลกก้าก่อนเด้อ โอ้โอ้
บ่ได้หนาว
ไม่หนาวบ่
บ่
มันจักเทื่ออาบน้ำมื้อนี่
ที่เชื่อเลย
อืมสี่เทื่อเลย
เลย
โอ้สี่เทื่อเลย
เลิกเวลาเลย
ดูดน้ำใส่ตะกร้าพี่น้อง อ่าฝนบ่ตกก็เลย แต่งผ้าแต่งพลเอาเองวัน ดำแล้วก็ขึ้นมาลกก้า บืนก็ดำต่ออีกพี่น้องก็คือเก่า โอ้มาลกก้าดับบาดนี่เอ๊บ เอาดูกับแม่ไปจิได้ไว้กัน โอ้ เอา โอ้
กัน
อาชีพชาวนากล้าเป็นจังได
อืมอ่ะ
มีหญ้าบ่ ทางเทิงก็ยังเดือให้ให้นึงนะครับตะกร้านี่แหละพี่น้องเนาะ
นี่ มาดู
โอ้ตานั่นก็ งาม โอ้ยเตะก้าก็เป็นบ่นี่
ไม่ได้เลือกเนี่ย
เบิ่ง เบิ่งบ่ได้เลือกหญ้าบ่โอ้ต้องเลือกได้บ่บ่เลือกบ่ได้เลย
ก็มันบ่มีหญ้า
เสีย ปากกาตาดมีเฟือง นี่ขนลงอยู่พี่น้องเนาะขนลงให้งัวนี่แหละกิน ฮะ อ่างัวกันน่ะ
พ่ออย่าอุ้ยมาทางนั้น
เออ อืมอืมอืม
เป็นหลักเอารุ่นนะ
เฮ้า
แยะบ่เลือกหญ้ากระดาษให้
เออ เออจับบ้านนะเดือกลกลกลก อืม
ก็ดีอยู่ได้มีน้ำอยู่
มีน้ำก็ดีอยู่บ่
นี่
ตะกี้ด้วยจ้ะ
ตะกี้น่ะ มันมันมันบ่มีน้ำคัก บ่คักดอกมันมันมีแต่ขี้ดินได้
อืมลกยากบ่
ตกยาก
เออบัดนี้ลกสบายบ่บัดนี้
โดย
เออ ดำนาก็ดำเนาะ
ลำลำลำลายเลยลำนา
มัน อืมดำลายบ่ ดำนาแล้วมาลกก้าอีกโอ้คือมาดูแท้มื้อนี้ กินข้าวกับหยังมื้อนี้คือมาดูตอนเที่ยงนี่ หึ
บรรยากาศใช่ที่
เบิ่ง ตั้งกล้องไว้ก่อนเด้อ อึ๊บ กึกกน้ำมันนี่ มันจะหญ้ายุบไหมเนาะ ตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ลกก้า
โอ้บ่รบบ่รบบ่รบ
ไปพี่น้อง
บ่รบบ่รบพันเพชรหงาลูกพอได้ไปดีน้ำ พอเดือกเด้อ
ไป โอ้ก้าก็มีแต่หญ้า นี่มาใส่กันบ่นี่ ตกไปน้ำเลือดหญ้าไปน้ำพี่น้องเอ้ย
นี่พ่อเอาใส่กัน
เออเดี๋ยวพ่อสิเอา
พ่อจะจะไปมึงพูด
เอาไปทางไหน
ไปทางนี้
ไปที่บ่
เอาของข้าตัวนี้
อืม ไหลมาทางนี้ เอาทางนี้ก็ ทางนี้
พ่อไปหน้าหลวงเจ้าเจ้าสินอนใส่
อืมเตียงแล้วเนาะ ง่ายอยู่พี่น้องไอ้กล้าแต่ว่ามันมันอยากมีที่เลือกหญ้านั่นนึง ลกก็คือคือลกขนนกเขานี่แหละ น้ำเธอเลย มีหญ้าแดงๆ
พ่อ
จ้าจ้า
มันมาเจ้าเดือดหน่อยพ่อนี่เด้อ
โอ้จ้าจ้า
เดือดบ่เป็นหยัง
ดำนาแล้วมาลกก้าไปทำมืออีก
วนไปเวียนมาวนไปเวียนมา
พ่อหญ้า
อืม
แม่หญ้าพ่อพ่อ
จนแล้วพุ่นแหละ
เอาหอดมือแล้วคนนี้
พ่อหญ้า
อืม
พ่อ
เออหญ้ากระทุ่มเลยเว้ย
มื้อแลงพ่อสิกินกับหยังข้าว
อืม
มื้อแลงกินกับหยัง
มือแรงนี่ ว่าอยู่เด้อคิดอยู่เดี๋ยวนี้ มื้อนี้กินข้าวกับแกงหน่อไม้ว่ามื้อนี้
มันบ่แซ่บเลยนี่
เออ ไอ้แกง ไอ้แกง
ดู
อืม มันที่แซ่บอยู่
แซ่บ มันมันขมโพด
นะ
คือบอกว่า
ไม่มันตุ่มมันกิน
มันคือขม กินกับ แกงไม่ ผมท่านี่
เอ
เนี่ยเห็นเห็นพ่อเนี่ยอีแหละ
อ นี่กะ มาเกลือกันนอนไปนอนมันเนี่ยเนาะ
พ่อเป็นใบเกลือ
อันนี้จ้ะ
อันกินกับแก้ว
อ้าว กับแก้ว ทำอะไรละวะปุ๊บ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 ก่อน อ๋อบ่สิไปให้วัดมาเด้อ
โดย
เออโอ้ยเนาะ ลูกก้าก็ได้เป็นนาดเป็นกรรมเด้อันนี้
เดือกหยาทำไหน
เออ เออดำนาก็ได้ลูกก้าก็ได้เนาะ
นี่นะ
สาวก็เดือกหญ้าพร้อมบ่นี่
เราก็เดือกหยาแล้ว
เออครับพี่
เนี่ย ก็เดือกเป็นได้หยา
อืม แล้วหญ้าก็บ่เอาเลย เป็น ค่าผลชนรับประทานก็มืดไปมืดมาอยู่พี่น้องเนาะบ่ตก เลย แต่งเอาเอง
เมื่อไรพ่อก็ถ่ายคลิปเป็นบ่ พ่อก็บอกให้
เอิ้นเอิ้นพ่อแม่พี่น้องป้าลุงมาลกก้านำกันดีกว่า
ป้าลุงเอ้ยมันลกกาซอยนี่เด้อ เจ้าคือเจ้า เจ้าคือบ่บอกครับ
เจ้าแน่เนาะ ลกก้าช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อตอนแลงๆ
เนี่ยเนี่ยพ่อเนี่ย
หือ โอ้ เดี๋ยว
อ๋อ เขาจะเรียกหาพ่อแม่
อยู่
ช่วยกัน
อยู่ยากสำบาย
ช่วยกันสามัคคีกันมันก็แล้วไว เนาะ
มันก็ได้เอาไว้แล้ว
เออ
เออ นี่คือคิดว่ามีหยาเยอะ
อืม
มีหยาหลายเยอะ
มันก็มีหญ้าเนาะ
โอ้ย โอ้ยแบบ
ไหวบ่
โอ้ย
เออ ไหวก็ต้องไหวเด้อจ้ะ ไปใช้สิไหว
ใบจังได ใบจังไดกากก็มีหยาไป
หน้าตัวเอง เอากล้าตัวเองเนาะ ให้บ่ดกฮะ
ให้กูเลือก
เอ้า เกี่ยวกับหยังเราไปดูหน้าเรา
อ้าวเราเราบ่มีกาเนาะ
อืม
เราเดี๋ยวลกน้ำพุ่น
หยังเนาะ
อ่ะ มาเลย เลือกหญ้านะ
นี่หญ้าพ่อ จะเบิ่ง จะเบิ่งบ่
อืมใช่ใช่ใช่ โอ้ในเรื่องโอ้แดงๆนี่แหละ อืมหญ้าแล้วนะ
หญ้าคือแบบนั้น
ขนาดมาเบิ่งพักอยู่มันมากำนี่
หญ้ามันบ่ได้แม่นแบบนั้น หญ้าคือผักขี้แยนี่
มันมีแต่หญ้า
นะ
บุกอีก หาหกมื้อหกมื้อยังไง ดูอีกทั้งดุมประมาณ สองสามมื้อ
สาม
อ่า มาเทิง
สองสาม สองสามมื้อแล้วคือ
ขึ้นมาเทิงพี่แล้วมาลำเทิงพี่แหละ
นี่จะขาดกานี่กะ
เรื่องหญ้าอยู่บ่ของคุณ
อืม คอยดึงเนาะไปดึงเหนียวมันขาดได้วะ คอยดึงทีละเส้นทีละซองไว้ ห้าวใช่มันขาดได้วะ
น่ะ
อืม
พอนอนใช้เมื่อคืน
อืม
นอนในห้อง
อืม
ห้องมันเย็นอยู่
บ่
อยากนอนในตู้ ตู้แล้วคือพอไปอาบน้ำ
อืม เบื่อลงแท้
จะอาบแต่น้ำนอง
อุ้ยหญ้าแดง
แต่บ่มีหญ้าก็สิไคอยู่
ไม่ยากก็สิว่าอยู่
นี่นะพ่อ
ตกไปนำเลือกหญ้านำ
พ่อ
อืม
เนี่ย
เออที่ออกอยู่ เห็นหญ้าก็เอาก็
ต้องบอกพ่อ
เออ ต้องบอกแล้วเนาะใหญ่แล้วอะ
เรียกเป็น
พอแล้วพ่อน้ำพอ
ยัง
หืม
ยังอยู่
ยังอยู่บ่
เอาไปดิเดี๋ยว
อยู่ค่ะแล้วบ่อื่นเสือเพิ่นบก บกไว้ไว้นี่โอ๊ย
เอ๊ะ
อ๋อบ่ได้สีห้างเลยเนาะ หญ้าหลาย หญ้าหลายหญ้าหลาย
อะไรได้กะ
ถ้าหัวมันมาเดินทำหัว ฮะ
ทำไมบ่มีหญ้าก็คักดู
ถ้าที่หยาที่ หยาแต่เตะนะ
หลายขั้นตอนพี่น้องเนาะ อ่าเฮ็ดนา อ่าที่แรกก็มาวาน มาวานแล้วก็ ยกไปดำบัดนี้ เพื่อที่เป็นข้าว บางคนก็ บ่อยากลกกล้าก็เป็นวานเลย อืมเพิ่นหน้าวานนี่เฮาหน้าดำ หน้าหยอดก็อีกตัวหนึง
คือมันก็คือลูกสาวไว้
ฮะ อยากเลี้ยวไว้นี่แหละ
แค่ไว้
อืม
เดือนน้ำจักหลำห้าเนาะ
โอ้
เข้าเดือนน้ำจัก
เดือนปลายแล้วจัก
ตั้งแต่ลงดำกา ติดตลอดเลยว่ะ
บ่ได้ให้ว่าคือไงนี่
เลือกหญ้าเด้อ
แค่ให้
อืมอืม ลำ
เนี่ยเนี่ย
หญ้ากับก้าปนกันเลยบ่
แต่บ่มีหญ้าสิไว้
เด็ก
โอ้นี่ของเราอ่ะ
อยู่ ลกน้ำโจ๊กน้ำ เลือกหญ้า
แบบนี้อะไรท่าน
ปีกายนี่มันบ่ได้มี นี่มีดำ
พอจะไทยจะไทยที่
อืม
ที่คือว่าอย่างนี้
ว่าอยากว่าเขาเจ้าแล้ว
เฮาก็บ่มีเรื่องสิเว้าหลาย
อ่า คิดนะเดี๋ยวนี้ มื้อแลงนี่
เขาเมื่อยบ่เนี่ย เขาเบิดน้ำมันเขาเบิดน้ำมันดอก
ยาประทานกับหยังนี่ รถน้ำมันนะ เติมลายแน่
บ่ได้เติมหลายๆแล้ว
อ่า
พอเดือนหน้า
เติมลายแหละน้ำมันจากนั้นเบิด
เติมหลายๆอยู่ดอกมันก็เบิด
เก็บเก่งเติมลายไปเบิด
ข้ามแน่เนี่ย
เออใกล้แล้วเนี่ย ห้าโมงเลย
แต่แต่สินอนอยู่นี่บ่
เออ
พ่อจะสินอนอยู่ไส
นั่นนี่แหละเถียงนี่แหละ เอาโอเคเลยครับพี่น้องเนาะพบพ้อกัน คลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยก็ได้ขอตัวจบคลิปแล้วผิดพลาดประการใดก็ กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องปาลุงเบิร์ดสุขุทุกคน ตกกล้าลำหน้าคือเก่าพี่น้องเนาะ น้อยก็สิไป เก็บจักเก็บทราย พี่น้อง เออ น้ำมันเบิดแล้วบ่จ้าฮัม ไปเบิ่งอยู่ฮัมเอ้ย มอดเดี๋ยวมอดเดี๋ยว เอาโอเคพี่น้องเนาะสบายดีเด้อ สบายดีสบายดีทั้งแม่รุ่นทั้งแพรวา
สบายดี
สบายดีลูก
สบายดีป้าดุงพ่อมาเฮียที่อยู่กับป้าดุง
บายพบพ้อกันมื้ออื่นมื้อต่อไป
ไปยังได้ไหม